อาจารย์สังคมนะครับ โคกหนองนาโมเดลครับ สุดยอดของประเทศไทยครับ มาเยี่ยมไร่อรหันต์อ่ะพระอาจารย์เป็นไงครับมาไร่อรหันต์
อืม เอ้ยมันคือ ประทับใจหลาย
ครับ
ท่านท่านผู้ชมเอ้ยถ้าบ่ท่านได้มาเนี่ยต้องรีบมาเด้
เอ่อ ครับ
ฝ่าวมา
ครับ
รีบมา
ครับ
hurry up
โอ้โหครับสุดยอดครับ
สามภาษา
ครับ
ฝ่าวมาก็คือให้เร็วๆ เพราะว่าที่นี่สุดยอด
ครับ ครับ
สมที่ได้เป็นชื่อไร่อรหันต์
อือหือ
หลวงพ่อเดินดูแล้ว เป็นครั้งแรกเหมือนกันแต่ได้ทราบชื่อเสียงและก็เคยไปบรรยายร่วมกันนะครับที่พิพิธภัณฑ์ของพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ได้ติดตามผลงานของอาจารย์ปลาอย่าง
ครับ
รู้จักแล้วก็คุณพ่อทองด้วย
ครับ
และเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องถ้าเกิดมาแวะ
ครับ
ที่ไร่อรหันต์และท่านจะได้เห็นเขาเรียกว่าความมั่นคงและยั่งยืนของชีวิตในการทำการเกษตร สมแล้วที่พระเจ้าอยู่หัวของเราท่านเน้นว่า อาชีพที่ดีที่สุดในโลกก็คืออาชีพทำการเกษตร
ครับ
ถ้าทำถูกต้อง
ครับ
คำว่าถ้าทำถูกต้องก็คือทำให้ถูกดินน้ำไฟลมรู้เขารู้เรา
ครับ
รู้ดินฟ้าอากาศอย่างที่อาจารย์ปลาแห่งไร่อรหันต์ได้โชว์แล้วก็ที่สำคัญคือได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับ
ดังนั้นอาตมาภาพเองภาคภูมิใจ
ครับ
ดีใจหลายๆเด
ครับขอบคุณอะไรครับครับ
้อขอให้อายุมันขวัญยืน
ครับ
นะครับ
ครับ
Everyone, if you like to come to
เออ
visit uh,
<laughs>
the Arahan farm,
ครับ
I bet you it's going to be very successful,
อ๋อ ครับ
and this is very good uh,
ครับ
information
ครับ
and a good model
ครับ
how to do the sufficiency economy,
ครับ
the sustainable developments, and going to be uh, answer the result of S D G, Sustainable Development Goal. Please hurry up and coming to visit uh, the Arahan Farm in ที่ไหน
อ่า
ที่
บ้านกุดปลาเข็งอ่าตำบลสูงเนินนะครับ บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชครับ
uh, the กุดปลาเข็ง
อ่า
Village
ครับ
สูงเนิน District
ครับ
uh, โคราช or นครราชสีมา Province, Thailand.
ครับ
Thank you.
ครับข่าวดีข่าวดียังไม่ thank you ข่าวดีคือเราฟรีอบรมรอบต่อไป
ข่าวดี
ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกสาม ฟรีอบรมโครงการหนึ่งของปี หกสาม ไม่มีไล่อรหันต์คนเดียวแล้วรอบนี้นะครับ พิเศษมีพระอาจารย์สังคมมาแจมด้วยรอบนี้อ่า
อ้าว เอาเอาเอา
นอกจากพบกับความเป็นไปไล่อรหันต์แล้วยังมีโคกหนองนาโมเดลระดับปรมาจารย์มาด้วยครับ
ธนาคารน้ำ อืม โคกหนองนาธนาคารน้ำจะมา
เนาะอ่า ครับ
ช่วยบรรยายแล้วก็ช่วยเล่าสู่ฟัง
ครับ
และที่สำคัญเรามีไร่ตัวอย่างที่จะ
อ่าครับ อ่า
implement เขาเรียกว่าที่จะทำให้เห็นเป็นตัวอย่างอยู่ใกล้ๆกันนี่คือของคุณคุณอ้อ
อ่า ได้ อ่าครับคุณอ้อ
ที่นี่แล้วเราจะมาช่วยกันออกแบบดีไซน์
ได้ครับ อ่า ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือเพื่อแผ่นดินของเรา เพื่อเอาน้ำลงสู่ข้างล่างเป็นโคกหนองนาธนาคารน้ำ
อืม ครับ
ให้เกิดความร่มรื่นและชุ่มชื้นอย่างไร่อรหันต์ของอาจารย์ปลา
ครับ ครับ อ่าครับ
ขออนุโมทนาบุญ
โอเคครับ
แล้วพบกันวันที่
ยี่สิบหกมกราคม
ยี่สิบหกมกราคม
โอเคครับขอบคุณครับหกสิบสามโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับนมัสการครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีใหม่พบกัน ขอเจริญพ รสาธุ
โอเค อ่ะโอเคสวัสดีครับไร่อรหันต์ครับศูนย์รู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงบ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชครับวันนี้วันที่ห้าเมษายนสองห้าหกสี่คลิปเมื่อกี้นะครับมีพระอาจารย์สังคมเมื่อครั้งที่พระอาจารย์สังคมมาเยี่ยมเยียนเราเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็พร้อมมาให้ความรู้มาบรรยายเรื่องเกษตรโดยเฉพาะเรื่องของโคกหนองนาโมเดลเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็เมื่อครั้งหนึ่งนะครับพระอาจารย์ให้เกียรตินะครับมาเยี่ยมไร่อรหันต์นะครับก็วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดก็วันนี้ห้า หก เจ็ดอีกสองวันนะครับเราจะไปเยี่ยมพระอาจารย์สังคมขึ้นคราวนี้ ก็วันที่เจ็ดเจอกันที่โคกหนองนาโมเดลสุรินทร์นะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับเนาะอำเภอรัตนบุรีของพระอาจารย์สังคมนะครับถ้าใครไม่รู้ก็โคกหนองนาโมเดลดาราแพนเค้กนั่นแหละครับเนาะแล้วเจอกันนะครับวันที่เจ็ดครับผมนัดกับพระอาจารย์สังคมมาเรียบร้อยแล้วนะครับไปพบปะนะครับไปแชร์ประสบการณ์ไปเยี่ยมไปเยือนนะครับ พร้อมไปคุยเรื่องราวการขยายพันธุ์พืชนะครับการขยายพันธุ์พืชอย่างมืออาชีพนะครับขยายแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับไร่อรหันต์และอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชนะครับเรามีฟรีอบรมทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์เสาร์รอบต่อไปก็เสาร์ที่สิบเมษายนสองห้าหกสี่ก็โครงการ โครงการสี่นะครับเราเดินมาถึงโครงการสี่แล้วนะครับหลังจากกลับมาจากพระอาจารย์สังคมนะครับเราก็ฟรีอบรมเราต่อทุกวันเสาร์นะครับมิตรรักแฟนเพลงไร่อรหันต์เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์นะครับใครสนใจเรื่องราวการทำเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราก็สามารถเข้ามาแชร์เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กันได้ทุกวันเสาร์นะครับไม่สนใจเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ขอให้เป็นวันเสาร์เรามีนัดกันที่ไร่อรหันต์บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้ารับทุกสายโทรกับทุก missed call ฟรีอบรมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเริ่ม แปดจุดศูนย์ศูนย์ น จบ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ครบทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรโดยเฉพาะมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นทำเกษตรไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนอะไรอย่างไรเข้ามาที่ไร่อรหันต์นะครับแล้วเจอกันเนาะที่เรามีไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกผักสวนครัวต่างๆใกล้สงกรานต์แล้วนะครับใครกลับบ้านสงกรานต์เนาะผ่านผ่านโคราชก็แวะไร่อรหันต์ได้มาหาต้นไม้ไปปลูกที่บ้านมาหาต้นไม้ไปฝากญาติผู้ใหญ่ที่บ้านได้นะครับสวนเปิดทุกวันเปิดตลอดเวลานะครับมาตอนไหนก็ก็ลุกตอนนั้นก็ขายต้นไม้ตอนนั้นนะครับไม่ซีเรียสนะครับเนาะก็อย่าลืมวันที่เจ็ดนะครับอีกสองวันครับเจ็ด เจ็ดเมษายนสองห้าหกสี่นะครับพบกันที่โคกหนองนาโมเดลนะครับสุรินทร์ของพระอาจารย์สังคมนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับวันที่สิบฟรีอบรมโครงการสี่ที่ไร่อรหันต์นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ